สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top Eleven วันนี้ก็กลับมาพบกับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับกับการอัปเดตนะฮะ ข่าวข่าวเกี่ยวกับ Top Eleven นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามแอดมินทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดมินต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในแบบดินต่างๆนะครับบางคอมเมนต์ของเพื่อนๆมีประโยชน์มากกับคนอื่นนะครับที่แอดมินต่อไปเพื่อนๆ คนอื่นๆได้นำเอาไปใช้ไปปรับใช้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมีข่าวเกี่ยวกับช่วงโทเค็นคูณสองมาฝากเพื่อนๆนะครับยังพอมีเวลานะครับสำหรับคนที่ต้องการเข้าไปเล่นเกมเพื่อรับโทเค็นคูณสองนะครับแอดมินขอแนะนำเกมหนึ่งครับที่ถือว่าแอดมินเล่นแล้วโอเคเลยนะครับมันชื่อเกมว่า Play Blackjack นะครับนี่ครับ ชื่อเกมนี้ครับ Play Blackjack ยี่สิบเอ็ดนะครับ เข้าไปในนี้มันก็จะมีพวก เกมไพ่เกม คาสิโนต่างๆนะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่ง นะครับแอดมินก็เล่นลองเล่นดูนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับเราเลือกเล่น ไพ่แบบไหนก็ได้ครับที่เราชอบแอดมินเลือกเล่นโป๊กเกอร์นะครับก็เลเวลตอนนี้ขึ้นไป ต้องการจะให้มันขึ้นไปถึงเลเวลเอ่อ อะไรนะครับห้าสิบนะตอนนี้แอดมินต้องการไปให้ถึงเลเวลห้าสิบซึ่งยังพอมีเวลาอยู่ห้าสิบแปดวันนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลเก้าสิบได้เลยครับนี่เลเวลเก้าสิบก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก โทเค็นซึ่งตอนนี้แอดมินรับไป รับไปแล้วอยู่ที่ห้าสิบสองโทเค็นบวกเอ่อสิบ อะไรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับห้าสิบสองบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกก็ประมาณสองร้อยกว่าโทเค็นนะครับ แล้วก็ยังมีเนี่ยครับข้างล่างนี้อีกนะครับนี่ เราทำทำตาม แต่ละแห่งบอกนะครับแต่ละอย่างบอกนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ทำไปนะครับทำไป อ่า เนี่ยครับมันจะมีกิจกรรมให้ให้บอกนะแต่ว่า ก็อาจจะต้องแปลเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเนาะแต่พูดถึงว่าแอดมินคิดว่ามันมันมีความเป็นไปได้นะครับเนี่ย นะครับเราเล่นให้ถึงเลเวลเก้าสิบก็พอนะน่าจะเป็นที่พอใจแล้วนะครับถ้าถึงเลเวลเก้าสิบนี่โหนะครับตัวนี้โทเค็นให้รวมสูงสุดอยู่ถึง สามพัน โทเค็นนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์แบบนี้นะครับเล่นได้นะครับแล้วก็เป็นเกมที่เล่นไม่ยากครับเล่นไม่ยากถ้าคนที่ชอบเล่นเกมโป๊กเกอร์เกมไพ่อยู่แล้วเนี่ยถือว่าเล่นไม่ยากครับแอดมินแนะนำ ตัวนี้ละกันนะครับ สำหรับ แอดมินทีมของแอดมินตอนนี้นะครับ ทีมสอกิดิบ เอ่อ เอฟ ซี นะครับสอกิดิบ เอฟ ซี นะครับนี่ครับทีมสอกิดิบ เอฟ ซี สถานการณ์ของทีมตอนนี้ก็คือนะครับอันดับหนึ่งของลีกอยู่นะครับยังไม่เสมอยังไม่แพ้นะครับชนะรวด สิบแปด เกมนะครับวันนี้ก็มีคิวเตะประมาณหนึ่งทุ่มนะฮะวันนี้เจอทีมสูสีหน่อยครับอ่าห่างกันไม่เยอะครับแปดสิบเก้ากับเก้าสิบเจ็ดนะครับห่างกันไม่เยอะก็สูสีหน่อยแล้วก็ไปเล่นบ้านเขาด้วยนะครับประมาทไม่ได้นะครับก็ต้องเก็บแต้มสะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งมีสะดุดแล้วกันนะครับเนี่ยทีมอันดับสองนะครับ ทีมนี้เลยนะครับนี่ครับทีมจากตุรกี นะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆเวลาเจอทีมที่สูสีสูสีแบบนี้นะเพื่อนๆแอดมินแนะนำให้เพื่อนๆจัดเต็มนะครับในเรื่องของกล่องฟ้ากล่องเขียวกล่องอะไรเนี่ยจัดเต็มให้หมดเลยนะครับ นะฮะ เพื่อจะไม่มีปัญหานะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับเราต้องการเน้นลุ้นสกอร์ต้องการเน้นลุ้นสามแต้มเราต้องเต็มนะครับเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องเขียวนะครับที่ต้องเติมเข้าไปนะครับกล่องฟ้านะครับการฝึกซ้อมอะไรต่างๆนะครับทำให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับอย่างเช่นกล่องเขียวเนี่ยอัดให้เต็มเลยครับ อ่าอัดให้เต็มเลยกล่องฟ้าเช่นกันนะครับส่วนการฝึกซ้อมนะครับแน่นอนครับอย่าให้ต่ำกว่าระดับแปดนะครับโดยมาตรฐานแล้วไม่ควรต่ำกว่าระดับแปดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นหรือว่าโบนัสทีมนะครับนี่ครับ นี่ฟอร์มการเล่นเป็นทีมเนี่ยอย่าให้ต่ำกว่าแปดนะครับเพราะถ้าต่ำกว่าแปดปุ๊บมีปัญหาแน่ครับ นะฮะอาจจะเสมอหรืออาจจะแพ้ได้นะครับ นี่ครับ โดยเฉพาะในส่วนของความเฉียบคมนะครับนี่อย่าให้ต่ำกว่าสี่นะครับนี่ครับ เนี่ยเขาเปลี่ยนจาก เขาเปลี่ยนจากโบนัสส่วนตัวมาเป็นความเฉียบคมแล้วนะครับเต็มสุดก็คือห้าครับเต็มสุดก็คือห้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็นะฮะอย่าลืมนะครับมาอัปเดต การฝึกซ้อมได้นะครับเดี๋ยวแอดมินพาเพื่อนๆไปอัปเดตตรงนี้นิดนึงนะครับ คนนี้พลังงานของนักเตะมันเต็มแล้วนะครับเหลืออีกสิบหกนาทีมันก็จะเพิ่มมาอีกหกเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำการฝึกนะครับแอดมินจะเน้นไปที่การฝึกนะครับสองแบบก็คือเชิงรุกเชิงรับเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะมีเสริมเรื่องของการครองบอลเข้ามานะครับแต่ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับอย่าลืมไป กดรับนะฮะ เป็นประจำเลยนะฮะการกดรับการเล่นเป็นทีมเนี่ยครับเราต้องไปกดรับนะครับ เพราะว่าเขาจะมีให้ทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปกดรับนะครับ อ่านี่ครับการเล่นเป็นทีมนะครับการเล่นเป็นทีมไปที่ร้านค้านะครับไปที่ร้านค้าตรงนี้แล้วก็จะมีการกดรับคู่มือประจำวันนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ เหลืออีก หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบหก นาทีจะมานะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะ refresh ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ refresh ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะครับทำไมแอดมินถึงให้ความสำคัญกับการไปกดรับตรงนี้ เพราะว่าในส่วนของการฝึก ซ้อม session ฝึกซ้อมเป็นทีมเนี่ย มันจะไม่ได้ให้มาแบบตายตัวเหมือนกับการฝึกซ้อมแบบเชิงรุกเชิงรับการครองบอลและร่างกายทางจิตใจนะครับ มันต้องไปกดรับเอานะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการฝึกซ้อมสักอันนะครับ นี่แอดมินจะเลือกการฝึกซ้อมแนวรับก่อนนะครับ แล้วก็ลากในส่วนของ อาการเล่นเป็นทีมมาใส่นะครับ แล้วก็กดยืนยันเข้าไป แล้วก็ กดชม กดชมคลิปโฆษณาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฝึกซ้อมขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่เราได้เต็มประสิทธิภาพ หนึ่งร้อย ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอีกนะครับ เราก็ทนดูคลิปโฆษณาไปนิดนึงครับ ประมาณ สามสิบ วิเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็ไม่ใช่การดูที่ยาวนานนะครับ เพื่อนๆคงจะมีความอดทนพอที่จะดูได้นะครับ ในส่วนนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเล่นเกม โดยเฉพาะสายฟรีทั้งหลายนะครับ ที่ไม่มีเงินที่จะเติมมากๆเหมือนสายเติมเขานะครับ ก็ต้องเลือกนะครับการดูคลิปวิดีโอแบบนี้สำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าการดูคลิปโฆษณาอาจจะน้อยกว่า Android นะครับ แอดมินแนะนำให้เพื่อนๆ ไปใช้ Android ในการเล่นดีกว่านะครับ จะได้หมดปัญหาไปนะครับ พอเราฝึกปุ๊บนะครับ พลังมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ฝึกต่อในเรื่องเกมรุกต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เราฝึกเกมรับไปแล้ว เราฝึกเกมรุกต่อเลยก็มาเลือก session ที่เราบันทึกไว้นะครับ นะฮะเราพอเราเข้าไปดูนะครับ session มันก็จะเต็มร้อยเหมือนเดิมไม่มีปัญหานะครับก็กดยืนยันเข้าไปแล้วก็เลือกนักเตะทุกคนนะครับ มาการทำการฝึกนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับทำการฝึกช่วงอ่า นี้เหมือนเดิมนะครับ ฝึกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเพิ่มให้นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันพร้อมนะครับ พร้อมสำหรับสู้ศึกในวันนี้นะครับแน่นะครับ อันนี้แอดมินลืมไปนะครับ ว่ามันต้องมีไอตัวนี้อีกทีหนึ่งอ่ะโอเคนะครับอ่ะพอได้แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาดูส่วนอื่นๆนะครับ ก่อนแข่งนะครับ เวลาแข่งเวลาเราจะแข่งนัดที่สำคัญสำคัญอย่างนัดลีกนะครับสิบ อ่า ศูนย์เจ็ดจุดสองเก้าเนี่ยมันเป็นเวลาของอ่าต่างประเทศนะครับ มันเป็นเวลา เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ แสดง สิบสอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ให้ชัดเจนไปเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนจากภาษาไทยไปเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กลับไปที่ตารางการแข่งขันดูเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นแสดงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เนี่ยเราลองไปดูนะครับ ไปที่ fixture หรือตารางการแข่งขันนะครับ มันก็จะบอกเรานะครับ ไปที่ลีกนะครับ ขออภัยนะ ไปที่ลีกก่อนนะครับ เสร็จแล้วไปตารางเห็นไหมครับ มันจะขึ้นเป็น สิบเก้าจุดสองเก้า เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะไป ตั้งเวลาแล้วครับ งานนี้ สิบเก้าจุดสองเก้า เราก็ไปตั้งเวลานะครับ สิบเก้าจุดสองเก้า ตั้งเวลานะครับ ตั้งเผื่อไว้สัก สิบ นาทีนะครับ จาก สองเก้า ก็เหลือ สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า นะครับ ปุ๊บ เผื่อเข้ามาเตรียมทีมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภารกิจในแต่ละวันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยวแอดมินขอไปดูก่อนนิดนึงว่าเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาบ้างนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ มันเป็นช่วงต้นของฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวลองไป ลองเอ่อ ดูในคอมเมนต์นิดนึงนะครับ นี่ครับ คอมเมนต์ ของเพื่อนๆมีอะไรบ้างนะครับ คุณยูสไตล์บอกทักทายครับแอดนะครับ สวัสดีครับ ฤดูกาลนี้มันโหดครับ เจอทีมจากอินโดคุณภาพครับจอ คุณภาพทีมเขาเนี่ยอยู่ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยแปด นะครับ ของ นะแต่ละตัวนี่คุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ กองหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ แบบนี้คงต้องยอมแพ้ให้ได้เลื่อนชั้นก็พอ ยังไงก็ขอไปต่อครับ ติดหนึ่งในแปดก็พอ อ้าวดีมากครับ คือถ้าเจอทีมแบบโหดๆนะครับ เราไม่ได้เติมสู้เขาอ่ะดีแล้วครับ อ่า เติมไปบางครั้งมันอาจจะไม่คุ้มค่านะครับ เพราะฉะนั้นเราแบบเออเล่นแบบประคองประคองทีมให้มันจบ หนึ่งถึงแปด เพื่อได้เลื่อนชั้น ขึ้นไปในลีกที่สูงขึ้นนะครับ ก็พอแล้วนะครับ แล้วฤดูกาลหน้าก็ไปลุ้นกันใหม่นะครับ เอาละครับ คุณโยสไตล์นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ คุณทิพวัฒน์บอกว่าแชร์ฝึก session ของแอดมินหน่อยครับ ที่ได้ร้อยเต็ม อ่ะ แอดมินแชร์ไปแล้วนะครับ ตอนต้นคลิปลองไปดูนะครับ คุณทิพวัฒน์นะฮะ คุณอ่าไหม ไหมหรือเปล่านะครับ ไมตรี เอ่อ คุณไมตรีขออภัยนะ โหลด อ่า มาใหม่ หวังว่าจะเล่นชิวๆนะครับ ไปเล่นเกมวัดดวงเกิน เวลหกสิบ นึกว่าเล่นแพ้แล้วจะได้ของที่เคยสุ่มได้ สรุปแพ้ไม่ได้เลยเลย เหี้ยมากเอา <laughs> ระบบทำมางงมาก โหลดมาแป๊บเดียวลบซะ <laughs> ทำไมไม่เติมเข้าไปอีกนิดนึงครับ จะได้ไอ้หกสิบนั่นน่ะ ของรางวัลที่ได้มาก็กดรับไปนะครับ อาจจะต้อง ยอมเสียอีกนิดนึงนะครับ ไหนๆก็เสียมาแล้วนะครับ ยอมเสียอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปว่ามันเลยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ คุณวรวิทย์นะครับ ของผมไม่มีวิดีโอดูเลยครับ ใช้ Android ครับ เป็นมานานแล้ว อ่า ลองไปอัปเดต ลองไปอัปเดตดูนะครับ ถ้าใช้ Android อยู่แล้ว ลองไปอัปเดตเกม แล้วก็ อ่า ลองเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ อัป อัปเดตเกมแล้วลองเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ อาจจะมีปัญหาที่การอัปเดตนะครับ เอ่อคุณ ที อาร์ เค บอกว่าผมคิดว่ารูปแบบการฝึกแบบใหม่ทำให้สายฟรีแบบผมเล่นยากกว่าเดิมปกติผมฝึกแค่ สาม ครั้ง คูณ สอง ก็ได้ สี่สิบ แต่ตอนนี้ต้องเอ่อได้แค่ สามสิบสอง เวลาเจอทีมเติมเงินผมสู้ไม่ได้เลยเซ็งครับเมื่อก่อนยังสู้ได้บ้าง ตอนนี้ไม่ได้เลยอ่ะโอเคครับ ก็เป็นเขาก็คงคิดอ่ามาอีกแบบหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ตอบโจทย์เราเท่าไหร่นะครับ เราเป็นผู้จัดการทีมก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้คุณ ที อาร์ เค แล้วกันนะครับ คุณสิทธินันนะครับ บอกว่าดีครับแอดมิน เจอทีมเดิมๆ ทั้งบอลถ้วยบอลแชมป์บอลลีกติดต่อกัน สอง ฤดูกาลแล้วทีมเขาคุณภาพสูงมากสู้ไม่ไหวครับ อ่าโอเคครับ เจอทีมใหญ่ก็หนักใจเนาะนะครับ คุณ User อี เค บอกว่าเล่นเกมแล้วได้โทเค็นยังไงเหรอครับ ผมเล่นเกมหมูแล้วไม่ได้ อ้าวเกมหมูนี่มีปัญหาเยอะนะเนี่ยนะครับ หลายคนบอกมาแล้วนะครับ แอดมินก็เคยทำคลิปลงไปแล้วว่าเดี๋ยวมันมีเกมหมูมาเมื่อไหร่เดี๋ยวแอดมินจะลองเล่นดูนะครับ ว่ามันมีปัญหายังไง แต่ว่าตอนนี้เครื่องที่แอดมินมันไม่โชว์แอดมินแนะนำเกมไพ่ไปนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปแล้วครับลองไปดูนะครับ ลองไปดูว่ามีเกมนี้โชว์อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าโชว์ก็โหลดมาเล่นนะครับ ได้โทเค็นมาแล้วโอ้เกือบสามร้อยแล้วครับของแอดมิน เดี๋ยวแอดมินรอลุ้นว่าจะได้ถึงเลเวลสูงๆขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับ ลุ้นไปทีละเลเวลแล้วกันนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ คิดเห็นยังไงนะครับ มีปัญหายังไงนะครับ เกี่ยวกับการเล่น Top Eleven ก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้การติดตามแล้วก็เข้ามาชมคลิปของแอดมินนะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียว วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ